สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นรวยรวยรวยนะครับหรือที่เรารู้จักกันในรุ่นสามรวยนะครับจัดสร้างในปี
Okay.
สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดไร่แตงทองนะครับสำหรับองค์ในคลิปนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมกรอบทอง เก้าสิบหน้าประมาณ สี่ กรัมกว่าๆนะครับสำหรับองค์นี้ผมเปิดบูชาไว้ด้วยนะครับที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย พร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากช่อง Kamulet Channel ให้หนึ่งใบนะครับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยนะครับจัดสร้างเนื่องในโอกาสหลวงปู่หลิวอายุครบ แปดสิบแปด ปีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนปรับปรุงค่ายลูกเสือเมืองกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมเหรียญรุ่นนี้ผลิตโดยกองกษาปณ์กรมธนารักษ์มีบล็อกแม่พิมพ์เดียวและตัวตัดเดียวนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับที่ลงท้ายด้วย แปดสิบแปด เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองอายุหลวงปู่หลิวครบ แปดสิบแปด ปีนะครับพุทธคุณที่เด่นนะครับจะเป็นทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นรวยรวยรวยนะครับหรือที่เรารู้จักกันในรุ่นสามรวยนะครับจัดสร้างในปี
Okay.
สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดไร่แตงทองนะครับสำหรับองค์ในคลิปนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเลี่ยมกรอบทอง เก้าสิบหน้าประมาณ สี่ กรัมกว่าๆนะครับสำหรับองค์นี้ผมเปิดบูชาไว้ด้วยนะครับที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย พร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากช่อง Kamulet Channel ให้หนึ่งใบนะครับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยนะครับจัดสร้างเนื่องในโอกาสหลวงปู่หลิวอายุครบ แปดสิบแปด ปีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนปรับปรุงค่ายลูกเสือเมืองกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมเหรียญรุ่นนี้ผลิตโดยกองกษาปณ์กรมธนารักษ์มีบล็อกแม่พิมพ์เดียวและตัวตัดเดียวนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับที่ลงท้ายด้วย แปดสิบแปด เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองอายุหลวงปู่หลิวครบ แปดสิบแปด ปีนะครับพุทธคุณที่เด่นนะครับจะเป็นทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ